นี่ครับ ผักแกงแคเฮาครับ แจ้น้ำไปเลย ผ่อดู เต็มกะละมัง ยังคือ ยังคือ ผักหยังเป๋นผักหยังฮู้เด้อ ผ่อเด้อ
ภาษากลางเรียกว่า
ดอก โอ้โห เต็มหม้อ เต็มหม้อ
แกงผักรวม
วันนี้คือพ่อง แกงแคขางัวครับ อ้าว สวัสดีครับทุกคนครับ ปาล์มนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม ต๋อนนี้หิวข้าวขนาดเลยครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อหื้อกิ๋นดูครับ วันนี้จะได้เมนูหยังเปื้อนๆ ไป อยากกิ๋นข้าวละ บ่ไหวละ ไป ไปดูกั๋นเลยครับ นี่ครับทุกคน ขางัวครับ ขางัวเลาะ แหม บ่ใจ้ผู้สาวขาเลาะนะครับ ขางัวเลาะครับ เดี๋ยวเฮาจะแกงแคนะครับ ดูครับ ดูครับ ขางัวครับ นี่ครับ ซื้อเปิ้นมาครับ นี่โลเกิ่งครับ แกงแคขางัวครับทุกคน เดี๋ยวหื้อดูนี่ครับ เนี่ยครับ เนื้อขาเลาะ 500 กรัมนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการต้มดับคาวนะครับเพื่อนๆ ต้มดับคาวก่อน ใส่ข่าจะไคร้ครับ ง่ายๆ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย ทุกคน น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลย เครื่องดับคาวครับ นี่ ข่า จะไคร้ แล้วก็ขมิ้นครับ นี่ ใส่ไป แล้วเดี๋ยวเฮาจะเอาขาเลาะครับ ขางัวของเฮาเนี่ยครับ ลงไปครับ ต้มดับคาวครับเปื้อนๆ นี่ วันนี้ผู้สาวขาเลาะ มาแล้วครับ ผู้สาวขาเลาะของเรา ลงหม้อไปเลย มันแข็งอยู่ครับ ซื้อมาเป๋นน้ำแข็งก็ลงไปเลยครับ ต้มดับคาวนะครับ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะเอาน้ำเนี่ยครับ ขว้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนน้ำใหม่ครับ ต้มดับคาวหื้อมันเปื่อยๆ ไปเลยครับ นี่ นี่ ดูครับ น่ากิ๋นแน่นอนทุกคน แกงแคขางัวครับ ขาเลาะ ป๊าดโธ่ นี่ครับทุกคน ผักแกงแคเฮาครับ ซื้อมาเลยครับ มัด 10 บาท ไปกาดเลย บอกผักแกงแคนี่ครับ ป๊าดโธ่ นี่ มีสะปะสะเปด บะก๊วยเตด มะละกอ บ่มีครับ แล้วก็เครื่องตำน้ำพริกครับ แน่ อันนี้ก็ 5 บาทครับ สมุนไพรบ้านเฮาครับ มีบะแลบ บะแคน แก่นหอมป้อม และนี่ครับ ดีปลีครับผม แน่ นี่พริกครับ พริกแห้ง นี่ตำน้ำพริก หอมขาว หอมแดง ข่า จะไคร้ครับ นี่ ดูอันนี้ทีเด็ดนี่ นี่ จันจ่อหมาไห้ <laughs> ใส่เพื่อความหอมครับ คนไทยฮ้องยี่หร่าครับ คนเมียงฮ้องจั๋นจ้อ นี่ครับ แกงแคขางัวครับ ขางัวเลาะ อะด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 ะ เน็ตพ่องจ๋าวันนี้ เดี๋ยวใส่ผักกั๋นก่อนเนาะเปื้อนๆ ผักเผ็ดเนี่ยขาดบ่ได้เลยนะครับ แกงแคนี่ แน่ ทำก๋านเด็ดครับ เดี๋ยวไปล้างครับ ใส่ผักก่อนครับ ขั้นตอนนี้จะเมินหน่อยครับ เพราะว่าผักนัก <laughs> แกงแคขาดบ่ได้เนาะ ผักเผ็ดนี่นะ ของเด็ดเลย ถั่วนี่ เป๋นหยังเป๋นหยังฮู้นี่ แต่ผมก็บ่ใจ้ฮู้จักนะ ใบนั่นใบนี่นะ นี่มีผักแคบนี่ ใบพริก ต่อเถอะครับ ใบปูนก อ๋อ อันนี้ใบหยังครับพี่ นี่ผักชีครับ มะเขือครับ อันนี้ใบเก่านี่ มันเหรอ แม่น ใบมันเนาะ นี่นะ น่าจะใจ้ โอ้ กิ๋นได้หมดนะครับ งัวควายมันยังกิ๋นหญ้าครับ คนเฮาก็ต้องกิ๋นได้ครับ <laughs> ใส่ผักกำเด้อเปื้อนๆ นี่ครับทุกคน ต้มไว้นี่ 2 ชั่วโมงแล้วครับ เดี๋ยวเฮาตักออกครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำครับเพื่อนๆ ตักออกมาเลย ดับคาวแล้วจะเปื่อยแล้วครับ นี่ครับทุกคน ดูครับ เน็ตก่อน นี่ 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 เหมือนเอ็นแก้วเลยครับ ขางัวเลาะครับผม ดูครับ มาจิ้มก่อนเลย นี่ ขางัวเลาะของเฮา อื้อหือ โอ้ ลำแต๊หนา เปื่อยแล้วเปื้อนๆ เดี๋ยวไปแก๋งแคกั๋นเลยครับ นี่ครับ ผักแก๋งแคเฮาครับ แจ้น้ำไปเลย ผ่อดู เต็มกะละมัง ยังคือ ยังคือ ผักหยังเป๋นผักหยังฮู้เด้อ ผ่อเด้อ
ภาษากลางเรียกว่า
ดอ โอ้โห เต็มหม้อ เต็มหม้อ
แกงผักรวม
วันนี้คือพ่อง แก๋งแคขางัวครับ อ้อ นี่ครับ พริกแล้วก็เครื่องเทศของเฮาครับ บะแลบ บะแคน แก่นหอมป้อมครับ หอมแดง แน่ ข่าครับผม แล้วก็ตะไคร้ หรือว่าจะไคร้ คนเมืองฮ้องจะไคร้ ฮากหอมป้อมครับ สับใส่ลงไปตวยกั๋นเลยครับ แน่ แล้วก็ทำก๋านตำครับเปื้อนๆ ห้าวเลยลูกเพ่ ตำน้ำพริกหื้อเหลียกๆ ครับ เหลียกๆ แปลว่าอะไรครับ
ละเอียด
ละเอียดเนาะ <laughs> หื้อเหลียกหื้อแหลวครับ ภาษาเมืองเนาะ ภาษาไทยละเอียด ใส่เกลือเม็ดลงไปครับ แน่ คนเมืองบ้านเฮาต้องเกลือเม็ดครับ ตำต่อครับผม วันนี้มีผีครก <laughs> ยังก่อนนี่ ผีครกมีครับวันนี้ <laughs> ต่อไปก่อนนี้ครับ กะปิครับ ต๋าหยังก็ได้ครับ กะปิแล้วก็ปลาร้าครับ นี่ครับ กะปิแล้วก็ฮ้าครับ แก๋งเมืองมันต้องมีครับ ตำต่อเลยครับ แก๋งแคสูตรบ้านๆ เอาละ นี่ครับ ใส่น้ำมันหมูลงไป เราจะทำการผัดน้ำพริกครับ โอ้ พริกแกงลงไป นี่ครับ ลงไปเลย พระเอกของเฮาครับ แล้วก็คนครับ <coughs> แก้น คนน้ำพริกกับขางัวเลาะของเฮานี่ครับ เพื่อนๆ หอมขนาดแล้ว แก้นแล้วเฮ้ย <laughs> ต่อไปอะขาดบ่ได้ครับ น้ำล้างครกครับ ทีเด็ดของเฮาครับ ใส่ลงไป บ่ลำหื้อเตะแล้ว เอาเร่งไฟหน่อย เร่งไฟหน่อย เต๋าอภิมหาเศรษฐี เร่งไฟเข้าไปครับ นี่ครับ เร่งแก๊สครับ นี่เร่งไฟของเฮาครับ พัดลมเป่าเลย แน่ ใส่น้ำลงไปครับผม นี่ครับ ต้องใส่นักครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำผักมันจะออกมาอยู่ครับ แล้วก็ทำการคนครับผม คนไปคนมาครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กานี่ก็น่ากินแล้วเนาะ กาจี้นี่ก็เต็มหม้อแล้วนี่ <laughs> นี่ครับ ผงวิเศษครับ กับผงปรุงรสครับ ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำป๋าลงไปครับ นี่ครับ แล้วก็รอกำ เร่งแก๊สหน่อย เร่งไฟหน่อย นี่ครับ
บัดน้ำหน่อย
น้องโต้ง เฮาจะทำการเอาผักลงครับ นะ ใส่หมดเลยน้องพี่ ดูก่ะ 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 ซอยหน่อย ซอยหน่อย คนเข้าไปครับ อ๋อ เดี๋ยวน้ำผักมันจะออกมาครับทุกคน กำหม้อด้วยนะลูกพี่ ปิ้นจะลิ้นแล้วก็เรียบร้อยนะ <laughs> อี่ป้อมักซ้ายทันทีเลยนะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวมันก็จะยอบครับ ยอบแปลว่าอะไรครับลุงเน
ยุบตัว
นี่ครับ คนๆ ครับ ลุงเนของเขาครับ
เกิดการเซ็ตตัว ยุบตัว
มันจะยอบ <laughs> ไห้ละ ไห้ละ ควันเข้าต๋าไห้ละ <laughs> ควันเข้าต๋าไห้ละ <laughs> นี่ครับ ทำก๋านจิมกั๋นครับ โดยลุงเนของเขาครับ บ่มเลย บ่มเลย
เดี๋ยวก็ตกตัวตัวใหญ่ออก
<laughs> ต้องเป่าอะ หมกคาราแห้งก่อ
สุดยอด
<laughs> จิ้นยังบ่กิ๋นเนาะ
เดี๋ยวก่อน ฮ้อนอยู่
<laughs> นี่ครับ แก๋งแคของเฮาครับทุกคน นี่ครับทุกคน ตักเลย ไป ยอก แก๋งแคขางัวครับ หม้อนี่
ถ้าอยากเจ็บก็โดน
น้องๆ กะละมังเลยนะครับ นี่ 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 ตักไว้น้อง นี่ครับทุกคน แกงแคขางัวของเฮาครับ เตรียมพร้อมเลยครับ มา กิ๋นข้าวกั๋นเลยทุกคน ไป ยอก นี่ครับ นี่ หัวบะเน็ดกับบะแควนกำ เอาเถอะ เป๋นไงบ้าง
โอ้ ตกลงเลย สุดยอด
เน้นลูกโดดครับ ถ้วยนี่ เน็ดนะ
ลำแต๊ๆ นะพี่น้อง
นี่จ้ะ ดูครับ ดูครับ แกงแคครับ มักผักนะว่ามักจิ๊น
มักจิ๊นครับ
ข้าวลำเนาะ บ่ปากบ่จ๋าเขาพวกนี้ โทษ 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 โทษ
อยากกินข้าว
โอ้ หมอนี่มักผักแล้วนี่ เกิดปี๋กระต่ายนี่
ลำแต๊นะ กิ๋นข้าวครับ
มาเพื่อนๆ แกงแคครับ นี่ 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 สายเขียว ลูกโดด โอ้โห ดอกจันจ้อ มา มาเด้อ นี่ เน้นลูกโดด กับใบยี่หร่านี่ บะดอกจันจ้อพอดีครับ เน็ดพร้อมกับนี่ เต็มจ้อน เต็มจ้อน มา ยอกแล้วนะ ลำแต๊นะเปื้อนๆ สุดยอดเลย แกงแค หอมในมือดำเนาะ <laughs> หมิ่นหม้อบะ <laughs> มากินข้าวนะครับ นี่ครับทุกคน แกงแคของเฮาครับ เผ็ดฮ้อนลิ้น ก็เหมาะ ปิดฝาไปก่อนครับ อื้อหือ เข้ากันครับ โอ้โห วันนี้แกงแคขางัวเลาะครับ อื้อหือ วันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับทุกคนครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากติดตามซับสไครบ์ทุกคนครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีคนดูด้วยกะ แหม เอ้ย <laughs> กิ๋นข้าวกั๋นปากจ๋าแล้ว <laughs> สวัสดีครับผม